พุทธเจ้าตรัสไว้ในคำสอนเกิดแล้วแก่แปรผันเป็นขั้นตอนมาริดรอนชีพสัตว์ให้พัดไปจากคนจนคนดีมีศักดิ์ศรีความตายนี้จะไม่เบียนเป็นตักใสจะเป็นพระเป็นเหตุไม่เบียนบรรลัยถึงบันได้มรณังสังขาราจะเป็นหญิงเป็นชายต้องตายสิ้นต้องดับดิ้นด้วยกันนั่นแหละนะอย่าทำตนคนเกเรเสียเวลาจงตั้งหน้าทำตนเป็นคนดีทำดีในหน้าที่มีประโยชน์จะรุ่งโรจน์อนาคตงามงดสดสีอย่าทำชั่วมองมัวตัวไม่ดีจะปรีแก่ตนคนประนามอันบังเกิดแก่เจ็บตายของใครเล่าเป็นของเราหรือเปล่าเราเขาถามสังขารตถามเด่นรูปนามคงไร้ความหรือไงให้บอกมาเราเจ็บแขนเจ็บขาก็ไปนวดหัวก็ปวดทำไงได้ละหมาอยากให้ดีอยากให้ขังพวกเราต้องกล่าวคำนอบน้อมตั้งนะโมพร้อมกันก่อนเจ้าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อันธมยังสารพันเยนะพุทธมังคาราคาทโยปนามาเส
สัมพุท
โธ ทิปาทังเสโท นิสินโน เจวามันสิเม โก ทัญโย บุป ภาเกจา อาคาเน เย จากั นสะโป สา รีปุตโต จาทากิ เน อาราติเย อุปา ริจา
ปัจฉิเม
ปิจาอา นันโท ปายาเพ จาคาวังปาติ โมคคัลลาโน จาอุตตาเล อิสา เ
ปิจารา หุโร อิเม โคมัง คลาพุทธา สัมเพ อิทา ปฏิ ทิตา วันทิตาเต จะอัมเห สา กาเล จะปุ ทิตา เอ เต สัง อา นุภา เว นะ สัมป โสติภาวันตุโน อิ เต วามังจัน ตา นามันสาเน ยัง นา มันสามา โน รัต นันตายังยัง ปุญญา ทิสันทัง วิ ปุลา อาลันทัง ตัสสา นุภา เว นาตันตารายโย อิ ติปาวาราสิงโค อุตตมายาโส ปิเต โช ยา ตา กา ตังจิโต โส สา กา โล อุปา โท สา กาลพุทธศาสนา โช ตายันโต มาทิโป สุรานาเร มาหิโต ทางรามาโน วาภ
ทโธ ติ พุทธา ติ งิง คา อุบาทมานาแดนใด ประเสริฐตาเกลิงไกล โด กายพระศาสนา เป็นที่เคารพน้อม มนุษย์พร้อมทางเท วา เปรียบเทียบชาวาลา ศาสนา ที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธทรงวิสุทธิ์พระชนคง แดนใด พระดำรงพระสันคงก็จำรน ด้วยเดชสิทธิศักดิ์ทาพิทักษ์อนุกูล พระสันบ่ มีส่วนพระเพิ่มบุญมาหินดา ข้าขอ เคารพน้อม วาจีคอมขึ้นบูชา ที่ทางทา รักษา พระสัตมา ตลอดกาล ปวงข้า จะประกาศพุทธ ศาสในไพศาลขอพระ อภิบาลชินนามานนิรันด ลำดับต่อไปก็เอาปัจจัยใส่ไม้สวรรค์นะครับอุทิศไปถึงกุ้งกุ้งปลาปูหอยกบเขียดเนืองนองเด้อผู้ใดมากุ้มผู้ใดมาบักหอยเก็บก้นเก็บดากะผ้าอุทิศให้เพิ่นแน่เขียดอีโมน้ำถอดเสียหนังกบน้ำแอบนะอุทิศส่วนกุศลไปให้กุ้งปลาปูหอยกบเขียดเนืองนองและแม่เด้อตามกำลังศรัทธา ท่านที่รักเมื่อเหล่านี้มีลมอยู่จงเร่งดูศีลทานนะท่านเอ่ยทั้งภาวนาทำใจหัดให้เคยอย่าละเลยความดีทุกวี่วันเมื่อสิ้นลมจิตภาคจากโลกนี้จะได้พาความดีไปสวรรค์อย่าทำบาปน้อยนิดให้ติดพันเพราะบาปนั้นจะเป็นเงาตามเราไป สู่นรกอเวจีที่มืดมิดสุดที่ใครจะตามติดไปช่วยได้ต้องทนทุกข์สยดสยองในกองไฟ ตามแต่กรรมของผู้ใดที่ได้ทำมันสวดมนต์ภาวนารักษาศีลข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
บุญนี้ที่พวกข้าพเจ้าทำ
บุญนี้ที่พวกข้าพเจ้าทำ
ขอให้เป็นข้าวนำ
ขอ้ให้เป็นข้าวนำ
เครื่อ้งทิพย์นานา
เครื่องทิพย์นานา
เป็นวิมานทอง
เป็นวิมานทอง
เรืองรองโสภา
เรืองรองโสภา
กับทั้งนางฟ้า
กับทั้งนางฟ้า
พันหนึ่งบริวาร
พันหนึ่งบริวาร
เครื่องทิพย์ครั้งนี้
เครื่องทิพย์ครั้งนี
ขอให้ถึงชนนี
้ ขอให้ถึงชนนี
บิดายานาน
บิดายานาน
ถึงญาติมิตรทุกหมู่
ถึงญาติมิตรทุกหมู
ครูบาอาจารย์
่ ครูบาอาจารย์
พ้นทุกอย่านาน
พ้นทุกอย่านาน
ให้ได้วิมานทอง
ให้ได้วิมานทอง
ฝูงเปรตทั้งหลาย
ฝูงเปรตทั้งหลาย
นรกอสุรกาย
นารกอสุรกาย
หมู่สัตว์ทั้งผอง
หมู่สัตว์ทั้งผอง
กุ้งปลาปูหอย
กุ้งปลาปูหอย
กบเขียดเนืองนอง
กบเขียดเนืองนอง
จงตั้งใจปอง
จงตั้งใจปอง
มารับเอาส่วนบุญ
มารับเอาส่วนบุญ
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่
สัตว์เล็กสัตว์ใหญ
ตัว่เหล่านี้ไซ
ตัวเรานี้ไซ
เคยทำทารุณ
เคยทำทารุ
ด้วยกายและใจ
ณ ด้วยกายและใจ
ทำร้ายกองกูล
ทำร้ายกองกูล
มารับเอาส่วนบุญ
มารับเอาส่วนบุญ
อย่าได้มีเวรกรรม
อย่าได้มีเวรกร
อินทราเทวา
รม อินทราเทวา
อีกทั้งพรหมมา
อีกทั้งพรหมมา
ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวร
พระภูมิเจ้าที่
รณ พระภูมิเจ้าที
พระอาทิตย์พระจันทร์
่ พระอาทิตย์พระจันทร์
อังคารพุธนั้น
อังคารพุธนั
พ้ฤหัสบด
น พฤหัสบด
ี พระศุกร์พระเสาร์
ี พระศุกร์พระเสาร์
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งสิบสองราศี
ทั้งสิบสองราศี
อีกทั้งพระการ
อีกทั้งพระกาล
โลกบาลทั้งสี่
โลกกระบาลทั้งสี่
ครุฑนาคนาค
ครุฑนาคนาค
ี กินนีรีกินนรา
กินนรีกินนรา
เทพเจ้าทั้งหลาย
เทพเจ้าทั้งหลาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
จงมาอนุโมทน
จ งมาอนุโมทนา
มารับเอากุศล
มารับเอากุศล
ผลทานนี่หนา
ผลทานนี่หนา
ทั้งพระสุธาคงคาบาล
ทั้งพีระสุธาคงคาบาล
ชื่อว่าเขียนใจ
ี ชื่อว่าเข็นใจ
ขออย่าได
ขอ้อย่าได
มาบังเกิดม
้ มาบังเกิดม
ี ความยากอีย่าให้เห็น
ความยากอย่าได้เห็น
ขอให้เป็นเศรษฐ
ขอให้เป็นเศรษฐ
ี ข้าบดี
ี ข้าหบด
มนตีรีพระยา
มนตรีพญา
คนพาลอย่าให้พบ
คนพาลอย่าให้พบ
ขอให้ประสบคนมีปัญญา
ขอให้ประสบคนมีปัญญา
เดชะกุศล
เดชะกุศล
ขอให้พ้นจตุรา
ขอให้พ้นจตุรา
ขอให้พวกข้า
ขอให้พวกข้า
พบพระศรีอริยเมตไตรเทิน
พบพระศรีอริยเมตไตรเทินสาธุ
สาธุ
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 สาธุอนุ
สา ธุอนุโมทามินิพพานะปัจจโยโหตุ